สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมิมาเจอกันอีกแล้วนะ
ครับวันนี้ก็มีเรื่องของวัดท่าพุที่กำลังเป็นข่าวใหญ่นะครับ
ครับ
ก็คือวัดเนี่ยกักขังคนเอาไว้สองร้อยกว่าคนในห้องแคบๆ โดยมีห้องน้ำแค่สองห้อง และใครพยายามจะออกมาเนี่ยจะถูกทำร้ายด้วยอาวุธ มีปืนด้วยนะครับ แล้วก็มีไม้มีท่อนเหล็กทุบตี ก็อยากให้คุณทนายอธิบายหน่อยครับว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันผิดข้อกฎหมายอะไรครับ
ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก็ช่วงนี้ก็กระแสดังเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่ว่าจะไปเอาถุงดำไปคุมเขาตำรวจที่ไม่รับแจ้งความนะครับแล้วก็มาถึงพระบ้างแหละทีเนี้ยเป็นสำนักสงฆ์เนาะหรือเป็นวัดอะไรสักอย่างเนี่ยที่ที่เอาที่ว่าเอาคนไปอยู่รวมกันแล้วก็อ้างว่าบำบัดนะครับอ้างว่าบำบัดอันนี้เอาเป็นว่าผมผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดในในวัดก็แล้วกันเพราะว่าข้อเท็จจริงก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ผมจะมาพูดถึงว่าการกักขังหน่วงเหนี่ยวตามกฎหมายเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันดูยังไงนะครับดูง่ายๆนะครับสำหรับว่าถ้าเราจะดูว่าการกระทำแบบไหนอ่ะจะเป็นความผิดฐานเกี่ยวกับความผิดเสรีภาพในกฎหมายอาญาหรือไม่ดูง่ายๆก็คือสมมุติเรามีเพื่อนหรือเรามีแฟนเนี่ยนะครับแล้วเราเขารักเรามากนะครับไม่อยากให้เราออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะไปไหนมาไหนขออนุญาตแล้วก็ไม่ให้ไปถ้าไปก็ถูกทำร้ายนะครับอย่างนี้นะครับเบื้องต้นอาจจะเป็นความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพได้พูดง่ายๆก็คือถ้าเราจะไปแล้วไปไม่ได้นะครับต้องขออนุญาตถึงขออนุญาตก็ไปไม่ได้ถ้าออกไปก็ถูกทำร้ายนะครับกักขังไม่ให้เราเนี่ยสามารถไปไหนมาไหนได้โดยเสรีภาพนะครับอย่างนี้ถือว่าอาจเป็นความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพอาจจะเป็นกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับถ้าถ้าจะไปต้องให้คนนั้นคนนี้เอาเงินมาจ่ายอาจจะเป็นความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ได้อีกนะครับอีกประการหนึ่งถ้าเขาทำร้ายเราก็อาจจะเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายไปอีกนะครับอันนี้ต้องดูให้ดีนะครับความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพก็จะมีอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆอ่ะกฎหมายอ่ะมันเยอะมากแต่แต่ถ้าพูดหมดอ่ะมันจะเยอะเกินไปเอาเป็นว่าผมจะพูดเฉพาะเนี่ยถ้าเราไม่มีเสรีภาพในการไปไหนมาไหนได้นะครับ ถ้าจะไปถูกทำร้ายถ้าจะไปเขาไม่อนุญาต ระวังให้ดีนะครับเพื่อนๆคนที่ทำแบบนี้กับเราเขาอาจจะมีความผิดฐาน กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพซึ่งเป็นความผิดอาญาฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เพื่อนๆครับดูคลิปของผมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง หากผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเลยนะครับขอบคุณมากครับ